โอ้โห กดอย่างเดียวนะครับนะ เห็นพายน้ำหรือยังครับ พยายามไม่ให้วิ่งซ้ายขวามากนะครับนะ วิ่งซ้ายขวาเจอแล้วครับ โดนแล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับผม วิ่งอย่างเดียว ไม่ยอมเข้านะครับ วิ่งแล้วครับ นี่เลยครับนะ ปลาอะไรไม่รู้ สวัสดีครับนานาทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ เรากะ จะพาไปสปิวเหมือนเดิมนะครับนานะเพราะว่าช่วงนี้ หมายอย่างอื่นยังเล่นไม่ได้นะครับหลิวก็ยังลงไม่ได้ แต่ก็ไม่ค่อยมีที่ เพราะว่าตลิ่งเขาสูงแล้วก็มันจะพันกับไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหมายในนั้นเดี๋ยวจะพาไปอีกทีนะครับแต่ว่า ก็คือตรงนี้น่าจะเป็นดงตอเลยนะครับทั้งหมดเลยเพราะว่าแต่ก็ไม่กล้าเล่นเลย มันจะมีบริเวณไม่กว้างผมจะหยอดลง หลังคาบ้านเขาเลยนะครับนะ ตามไปดูครับนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตามกันไปครับผม สภาพหมายโดยรวมนะครับ น้ำชีเหมือนเดิม วันนี้เราจะกะจะไปเล่นข้างตลิ่งแต่ตลิ่งตรงนี้น้ำก็ประมาณไม่ลึกมากครับ 7-8 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ แต่ไม่กล้าออกข้างนอกเพราะว่าผมยังไม่มีสมอถ่วงด้วยนะครับ ส่วนไม้ไผ่ทั้งลำก็ไม่ถึงละ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เลยนะครับที่เราจะไป ตรงนี้เลยนะครับที่เราจะไปข้างๆตลิ่งแต่ว่าออกไปข้างนอกนี่ประมาณ สัก 7-8 เมตร ถึง 10 เมตรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับผม เอาเรือไปมัดข้างตลิ่งเลยนะครับ สักครู่นะครับผมหมายก็อย่างที่เห็นนี่นะครับ ตรงนี้มันข้างตลิ่งเลย ผมใช้ไม้ไผ่ปัก เรือเลยนะครับ ไม้ไผ่ปักเพื่อยึดเรือ2อันตรงนี้แล้วก็ มาร์กจุดตกไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมัดหัวเรืออีกนะครับ มัดหัวเรือท้ายเรือไว้เลยนะครับ มัดหัวเรือท้ายเรือให้อยู่แล้วก็ตกกันตรงจุดนี้เลยนะครับนะฮะ เอาตรงจุดนี้เลยนะครับนะฮะ วันนี้ผมจะตกไม้ตาย2ตะขอนะครับนะ 2ตะขอเป็นเบอร์5อิสมานะครับ ซิ่งหน้า วันนี้ลองใช้ดูที่8ปอนด์นะครับ ตะกั่วก็เป็นตะกั่วฟิว รูดได้เหมือนเดิมตะกั่วตัวนี้ใช้ถ่วงมันจะไม่เปลืองฟิวนะครับมันจะไม่หนักสำหรับน้าๆมือใหม่ที่ถามเข้ามานะครับ อาจจะดูไม่สวยงามนะครับแต่ใช้ประโยชน์ได้นะครับน้าๆ ส่วนทุ่นก็จะเปลี่ยนเป็นเบอร์2นะครับเบอร์2ครับผมนาโนนะครับ ตัวนี้ยาวประมาณสัก ศอกนะครับศอกก็ประมาณสัก40ได้ เหมือนเดิมครับ เบ็ดคันเดียว เสียวหลุดเสียวขาดเหมือนเดิมครับวันนี้จะหมานไหมนะตามไปดูนะครับผม ส่วนนะที่ถามผมมาเกี่ยวกับเหยื่อนะครับ เหยื่อผมก็จะมีไผ่เขียว นะครับ ก็มีรำ นะครับแล้วก็มีวันนี้ลองขนมปังใบเตยนะครับ ของเลอแปงเลยนะครับนะ ลองใช้ดูครับผมว่ามันหอมดีผมกินไปครึ่งหนึ่ง แบ่งให้ปลากินไปครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนอื่นเราก็ใช้เหยื่อเรานี่แหละครับอ่อยเลย แต่ผมไม่อ่อยเยอะนะครับ ไม่มีหลักการอะไรเลยครับไม่อ่อยเยอะเปลืองครับผม เดี๋ยวเมียด่าครับเปลืองครับผม โอเคนะครับนะตามไปดูครับผม จับจีบบีบตูดก่อน เดี๋ยวจับจีบบีบตูดก่อนนะครับแล้วก็ถ้าปลาเข้าค่อยปั้นรวมฝูงค่อยปั้นเม็ดนะครับ หมักไว้1 คืนนะครับ เดี๋ยวแต่นะจะถนัดเลยนะครับ แต่ปลาน้ำชีมันจะหอมๆเปรี้ยวๆนิดนึง โอเคนะครับผม ผมจะไม่ถอยนะครับตรงจุดนี้มีไม้ทั้งหมดนะครับ จุดบริเวณนี้ ทั้งหมดข้างหน้าผมนี่คือไม้นะครับ ด้านซ้ายของหัวเรือเนี้ยตรงนี้ก็คือมีต้นกระบอกใหญ่ต้นหนึ่งนะครับ ส่วนด้านขวานี่ก็คือ ช่วงน้ำลดจะเห็นเป็น ไม่เห็นนะครับแต่ว่าน้องๆเข้ามาดำเจอกันคือ เป็นต้นเหมือนต้นตะแบกนะครับใหญ่ ข้างหน้าก็คือทั้งหมดเลยครับ แบ็คโฮเขาจะเอาไม้ลงตรงนี้เป็นบริเวณเท่าๆกับไม่ถึงสนามตะกร้อนะครับ ผมอยู่กลางดงตอทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามกันไปดูนะครับนะ ส่วนหุ้นไม่รู้ว่านะจะเห็นไหม ผมวางไว้ที่ เห็นไหมครับ2ข้อสีนะครับถึง3ข้อสีแล้วแต่นะถนัดเลยครับปรับได้ตามสภาพ เมื่อมีลม เมื่อมีกระแสน้ำเราก็ปรับขึ้น แต่ผมถนัดที่2 ถึง 3ข้อสี ไม่มีอะไรตายตัวนะครับนะไม่มีผิดมีถูกแก้ไขได้นะครับ ตามกันไปครับผมนะที่ท่านใดที่ผมเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ ปั้นเหยื่อให้ดูหน่อยผมก็นี่แค่นี้นะครับ จับจีบก็คือแค่ต้องบีบนิดนึง จะได้ไม่หลุดนะครับ แค่นี้นะครับจับจีบ ก็ เหนียวไม่เหนียวแน่นไม่แน่น ขึ้นอยู่กับความลึกกับกระแสน้ำกระแสลมนะครับนะ ที่นี่น้ำลึกนิดนึงผมก็ เหนียวนิดนึงนะครับ ถ้าจะให้แตกฟู่เหมือนในบ่อไม่ได้นะครับ ลงไปเนี่ย ปลาเล็กปลาซิว แล้วก็พวกปลาแถวบ้านผมเรียกปลาแปบนะครับ ปลาสร้อยพวกนี้นะครับฉวยเรียบนะครับข้างบน สังกวาดอย่างนี้นะครับแต่น้ำที่นี่มันเป็นน้ำ ชีหลงไม่ค่อยไหลนะครับอย่างนี้เลยนะครับนั่นนะ
Okay.
ง่ายๆเลยนะครับ น้ำมือใหม่นะครับผม ส่วนชั้นเซียนก็ก้าวผ่านไปเลยนะครับผมอย่าถือสากันนะครับ ตามกันต่อครับนะ หยอดตรงจุดนี้เลยนะครับนะ จุดที่เรามาร์กไว้ง่ายๆก็คืออย่างนี้เลย เอาเท่าที่ปลายคันเราถึงนี่ครับผมจะไม่ถอยเพราะว่ามันอาจจะมี การลากของไม้เข้ามาได้นะครับลองหยอดดูนะครับเพราะผมหยอดตรงจุดนี้แล้วมันไม่ติด นะครับ ผมก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับนะ แตะอยู่นะครับเนี่ยนะ นิดๆครับได้นะครับ แตะแล้วครับนะถอนนะครับปลายังเล็กครับผม ตามไปดูครับ วันนี้ผมมีเวลาไม่มากนะครับนะ เดี๋ยวสัก 3-4 โมงก็ต้องกลับละเพราะว่าตอนนี้ประมาณโมงกว่าละถอนจมนะครับโอ้ปลายังเล็กครับมีฉวยเล็กๆปลาเล็กเขาตอมเหยื่ออยู่นะครับผม 2-3 เม็ดแรกนี้ ปลาเล็กยังตอมเหยื่ออยู่เลยนะครับ สปิ๋วเราต้องทำใจนะครับนะ จะหวังปลาใหญ่เลยเนี่ย นู่นเลยนะครับตลาดเลยนะครับ ตอนนี้ ขอให้มีปลาเข้ามาเล่นก่อนนะครับเพราะผมก็มาครั้งแรกเลย ถามกันดูครับผม มีปลาเล็กๆเข้ามาเราก็ดีใจแล้วครับว่าอย่างน้อยเขาก็สนใจนะครับ ปลาใหญ่เราถือว่าเป็นบำเหน็จจากสายน้ำนะครับนะ ดูกันต่อครับผม ถอนนิดๆครับ ถอนไม่ต่อเนื่องนะครับถอนแบบนี่กระตุกยึกยัก เล็กครับผม แบบนี้ยังเล็กครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถ้ามีปลาใหญ่ยังไงผมจะถ่ายให้น้าดูอีกทีนึงนะครับ หยอดกันอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องทอยนะครับนะ เสี่ยงมากทอยเพราะเราต้องลากกลับมาไม่รู้จะโดนอะไรบ้างข้างหน้าเรา จริงๆแล้วเหยื่อควรจะใช้1 เม็ดครับผม เบ็ดตัวเดียว เสียวหลุดเสียวขาดไปเลย นี่ปลาเล็กเข้าครับผม ยังเป็นอาการปลาเล็กอยู่นะครับนะ ยึกยักยึกยัก เดี๋ยวก็มาครับผม อดทนนิดนึงว่าเขาจะมาตอนไหนแค่นั้นเอง สปิ๋วชิงหลิวค่อนข้างต้องอดทนนะครับผมนานามือใหม่ ไม่สนุกเหมือนตะกร้อนะครับไม่สนุกเหมือนหน้าดินนะฮะ หน้าดินนอนรอ ได้เลยนะครับ แต่นี่เราต้องเข้า ยานทั้งวันนะครับถ้าตก เพ่งทั้งวันนะครับเพ่งกสิณอยู่ตรงนี้ ตามกันต่อครับผม รอดูกันไปนะครับนะ มาแล้วครับตัวแรก กระแหนะครับ สวยๆอยู่นะครับ <laughs> กระแห นี่ครับได้ปลากระแหแล้วนะครับตัวแรกเลยนะฮะ โอเคนะ มีสัญญาณที่ดีแล้วนะครับ ดูกันต่อครับนะ เมื่อกี้เปิดเกมด้วยกระแหแล้วนะครับ เกมแรกแตะแล้วครับโอ้โหยังเล็กๆครับผม แตะกระตุกเลย ไม่ข้างลายก็นี่แหละครับสร้อยนกเขา นะครับแตะครับ แตะนิดนึง จม นะครับ โดนแล้วแต่ยังเล็กๆครับ ตะโกกครับผม เป็นตะโกกนะครับนะ เริ่มแล้วนะครับ น่าสนใจแล้วนะครับโอเคตะโกกเล็กครับผม ไม่ใหญ่มากหยอดกันต่อเลยนะครับ เช็ดสายรอเลยนะครับ แตะนิดๆครับผม ถ้าลงไปมีแตะนิดๆแล้วคือเริ่มมาแล้วครับเริ่มรวมฝูงแล้วครับผมนะ ลักษณะของสปิ๋วแบบนี้เขาจะเริ่มมาจาก เล็กๆเข้านะครับนามือใหม่ เล็กๆเขาจะเข้าให้ความสนใจแล้วปลาใหญ่ก็จะตามมาอีกทีนะครับ เพราะยังไงที่นี่มีของกินยังไงก็ต้องน่าสนใจครับผม แต่เราเน้นเรื่องเสียงนะครับนะเสียงกุกกักเสียงกระแทกเรือ เสียงเคาะ ที่เกิดเสียงดังไปถึงท้องน้ำข้างล่างนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับเรื่องเสียง ส่วนเรื่องแดดที่นี่ไม่ต้องสืบนะครับ เราอยู่กลางเรือเลยนะครับนานะต้องหาร่มหาอุปกรณ์การยึดร่มนะครับ ติดกับเรือไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นดำเลยนะครับผมเกรียมเลย ตามไปดูครับนะนะ จัดจะอย่างนี้เลยนะครับนะนะ หยอดแบบไม่ต้องพ้นปลายคันไปเลยนะครับ สบายๆลงแล้วครับผม ปลาอะไรหนอ โดนแล้วครับ เล็กๆครับผมมีไม่มีสู้ครับอ๋อตะโกครับนะ ตะโกครับ ตะโกนะครับนะ ตัวใช้ได้อยู่ <laughs> เล็กนะครับยังไม่ใหญ่มาก ตามกันเลยนะครับผม มีแต่นะถอนครับผมนิดๆอยู่ไหม อยู่ครับ ไม่ใหญ่มาก โอ้ กาดำเล็กครับผม โอเคนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ จับสายเลยดีกว่า ปากปลาพวกนี้จะเป็นกลุ่มปลาปากเหนียวนะครับ กาดำนะครับนะฮะ โอเคนะครับ ตามมาต่อครับผม เขาก็จะเวียนอยู่แถวนี้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นบ้านเขา เดี๋ยวนะต้องทนรอนะครับนะมือใหม่ การตกของสปิ๋วนี่ ต้องรอนิดนึงนะครับแรกๆถ้าปลาเข้าฝูงก็คือ ได้มันได้สนุกนะครับ ดูกันไปครับนะ3ข้อสี นู่นนะครับ ขึ้นเป็นวงอยู่กลางน้ำนะครับนะ ไม่ไกลนะครับประมาณสัก10 กว่าเมตร ถ้าเขามาเราคงสนุกนะครับผมโดนแล้วครับนะ เล็กๆไม่ใหญ่มากครับ โอ้กำลัง คุยเพลินๆครับ ตัวสวยไหม โอ้ย เป็นหางแดงนะครับ เห็นนะครับ ตัวสวยอยู่ครับผม อันนี้น่าจะเป็นตะเพียนทองนะครับนะ ไม่ใช่กระแหแน่เพราะว่าเขามีแดงๆต่างอยู่นะครับ ดูกันต่อไปครับผม ลงถึงพื้นยังเพิ่งจะลงนะครับถอนเลย ปลาเลยเนาะ ตัวสวยอยู่ครับผมอุ้ย ลงถึงพื้นแล้วครับเพิ่งถอย ไปแล้วครับ <laughs> เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองโดนเบ็ด เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองโดนเบ็ดครับ ต่อจากตะเพียนทองตัวเมื่อกี้นะครับนะผมเพิ่งใส่ลงไปเมื่อกี้ว่าเพิ่งหยอดเหยื่อลงไปเมื่อกี้นะครับ โอ้ มาได้ยังไงวะเนี่ย เริ่มรู้แล้วครับนี่นะฮะเหตุผลที่ ปลาเล็กไม่ค่อยอยากจะเข้านะครับ เพราะเขามีอย่างนี้เข้ามานะครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับ ในเรือนี้มันจะค่อนข้าง ทุลักทุเล fishing นิดนึงนะครับนั่นนะ สวยสวยอยู่นะครับ ผม ปลาผมครับผม ถ้าตกในเรือนี่ไม่ต้องห่วงครับนะยิ่งเป็นเรือแบบผมเนี่ย เรือบ้านๆเลยนะครับเรือพายเนี่ย ทุลักทุเลเลยนะครับ ทั้งเสียวหลุดเสียวขาดเสียวตกเรืออีก เพื่อนาๆนะครับ ยังไงท่านนะท่านใด เป็นกำลังใจให้ได้นะครับผมชื่นชอบสไตล์นี้ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล็กๆของเราได้นะครับผม เป็นกำลังใจให้ทำงาน ดีๆต่อไปนะครับผม เมื่อกี้ผมหยอดอย่างนี้เลยนะครับนะเพิ่งหยอดลงไปแล้วทุ่นผมหายเลย จมไปเลย ผมก็เลยงงๆว่า ระดับน้ำเปลี่ยนหรือเปล่าหรือทุ่นผมรูดหรือเปล่า หายไปเลยครับผม กลายเป็นปลาพรมนะครับ มาแล้วครับนะเริ่มสนใจกันบ้างแล้ว ตามกันต่อครับนู่นเลยครับพี่ๆเขาอยู่นอกนะฮะข้างนอกเลยครับนู่นเลยครับ นี่เลยครับผมขึ้นใหญ่นะครับ ที่นี่เขามีสัตว์ใหญ่นะครับนะ ซึ่งผมก็สนใจ ทรอฟี่กลุ่มนี้อยู่นะครับไม่รู้ว่าเขาจะมา ให้กำลังใจผมไหมนะครับ ดูกันต่อไปครับนะ วันนี้ไม่ยาวมาก ตามกันต่อครับ มีแตะนะครับถอดครับนะ ปลาเลยเนาะ ไม่ยอมนะครับ ยังดื้อครับผม เล็กๆไหมหรือว่าขนาดไหน มาดูกันครับผมก็ไม่รู้จะปล่อยมากไปก็ไม่ดีนะครับ ไปแล้วครับนะ ที่นี่ปล่อยมากไปไม่ได้นะครับ โอ้ยตายแล้วสวิงน้องผมเอาไปด้วย โดนแล้วครับ แต่ไม่แน่ใจว่าไซส์ไหนนะครับ ยังดื้อครับผม ต้องหวานนิดนึงนะครับนะโอ้ยปลาบ้าครับ ถึงว่ามันเงียบ เซ็งเป็ดเลยครับ ปลาบ้าแถวบ้านผมเขาไม่ค่อย กินกันนะครับนั่นนะ ไม่ได้ว่ากลัวเป็นบ้านะครับเขาบอกมันเมาครับผม โอ้ยสู้ดีครับปลาบ้าครับ สวยๆครับผม ปลาบ้าไซส์ดีครับผม มีถอนนิดๆนะครับนะถอนยาวเลยนะครับ ปลาเลยเนาะนิ่งๆมาเลย โอ้แต่ละตัวนะครับ จะเข้าไม้อย่างเดียวนะครับเนาะ มีแต่ตอนะครับด้านซ้ายผม ไม่ใช่ตอแล้วครับต้นกระบอกใหญ่ นั่นนะ เอาแล้วครับสปิ๋วผม นิ่งๆนี่ ไม่มาเลยครับ โอ้ยมาลูก โอ้โหกดอย่างเดียวนะครับนะ เห็นพายน้ำหรือยังครับ พยายามไม่ให้วิ่งซ้ายขวามากนะครับนั่นนะ วิ่งซ้ายขวาเจอแล้วครับ เล็กๆครับกาดำ ตัวนี้กาดำแน่นอน ปากหนาครับกลุ่มนี้ ไม่มีคำว่าหลุดนะครับมีแต่ขาดนะครับ ถ้าเป็นกาดำนะครับ ดูได้นะครับ นานๆมาทีอย่างนี้เราก็มีความสุขครับ นานๆเข้าทีนะครับ ไม่ยอมนะครับยังไม่ยอม กาดำนะครับ กลางดงตอนะครับนะซ้ายตอขวาตอหน้าตอนะครับ ดูกันก่อนนะครับนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ มาแล้วครับผม เดี๋ยวนะครับโอ้ยลำบากนะครับ โอเคครับผม มาแล้วนะครับนะ ที่ของเรา นะครับ1 เม็ด หลุดยากครับนะ อิสมาเบอร์5นี่เหมาะสมกับกลุ่มนี้นะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้มากก็ไม่ไหวนะครับ กาดำครับ โอเคนะครับนะ กลางดงตอเลยตามกันต่อครับผม เวลาหยอดจุดเดิมนะครับนะ อย่าหยอดซ้ายหยอดขวานะครับที่ไหนเคยไม่ติดต้องหยอดที่นั่นนะครับกองเหยื่อเลย สำหรับมือใหม่นะครับ ที่เรา ปั้นจีบใหญ่ๆแรกๆแล้วก็ปั้นจีบไปเรื่อยๆเป็นระยะนี่คือกองเหยื่อนะครับ จุดประสงค์ของผมคือเอาเหยื่อไปกองจุดเดิมแล้วก็เป็นการอ่อยไปในตัวนะครับนานามือใหม่ ถอนจมนะครับ ไปไหนแล้ว ไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆครับ นะครับ โดนแล้วครับผม กาดำไซส์เล็กนะครับ ตัวเล็กๆติดปากนิดนึงขออนุญาตปล่อยนะครับไซส์นี้ เผื่อวันหน้าเขาจะได้เป็น trophy ให้เราใหม่นะครับไปก่อนนะครับ โอเคนะครับนะ เล็กๆเราก็ปล่อยไปครับระหว่าง trophy นะครับ ตามกันต่อครับผม น้ำจุดนี้ค่อนข้างลึก น่าจะเป็นหลุมนะครับ เหลือแค่ ครึ่งข้อสีบนเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับตกได้หมดนะครับนะจมก็วัด ถอนก็วัด แค่นั้นครับไม่ยากอะไรเลยนะมือใหม่นะครับ โดนแล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับผม วิ่งอย่างเดียว ไม่ยอมเข้านะครับ วิ่งแล้วครับ นานๆมาทีเห็นเม็ดแล้วนะครับเมื่อกี้ ขาวอยู่นู่นเลยครับไกลๆนู่นเลยครับนะ ปลาอะไรไม่รู้โอ้โหปลาพรมครับผม ปลาพรมนะครับนะ ตัวสวยครับปลาพรมตัวสวย ปลาพรมตัวสวยนะครับนะ ใสดีครับผม นานๆมาทีสปิ๋วหวานๆนะครับ สายหวาน เป็นเบาหวาน อย่ามาดูนะครับผม มีโอกาสช็อกได้นะครับ ตรงนี้ต้องสายหวานนิดนึงนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับนะ แต่โอกาสขาดมีสูงนะครับ สายผมไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆนะครับไม่ใช่ใหญ่มากแต่ว่า ต้องเล่นหวานนิดนึงนะครับ ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่สายโลครับผม ขึ้นแล้วนะครับนะ ขึ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับ ปลาพรมนะครับนะ ผมใช้ดีครับผม
สวัสดีครับผม นะดูก่อนนะครับ ผมนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับนะ พอดีผมต้องไปธุระต่อนะครับ ยังไงผม ขอส่งงานนะก่อนนะครับ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่นะครับที่นี่ วันนี้ก็พอมีตัวนะ พอมีตัวให้ได้สนุกนะครับ ขอส่งงานนะนะครับผม วันนี้ก็พอได้ตัวครับผม พอมีตัวได้สนุกนะครับ ปลากัน มีโทฟี่สวยๆอยู่ 2-3 ตัวนะครับ ปลาผม ตัวหนึ่งนะครับกาดำอีก2แล้วก็ปลาบ้า1นอกนั้นก็เป็น ตะเพียนแล้วก็ตะโกกนะครับตะเพียนหางแดงนะครับตะเพียนทอง ลานะไปก่อนนะครับผม พอได้สนุกอยู่นะครับวันนี้มีโทฟี่ 2-3 ตัวนะครับ ลากันภาพดีเลยนะครับนะ กาดำนะครับยังไม่ถึงไซส์ที่เราต้องการนะครับ รอบนี้ เขาจะโตเป็นโทฟี่ต่อไปในอนาคตได้นะครับผม ปล่อยก่อนนะครับนะ ลากันไปก่อนครับผมนะ สวัสดีครับผม